ธนวัฒน์มีปัญหาเรื่องความฟิตเมืองทองคิดหนักจะเซ็นสัญญาหรือไม่ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตหลังตรวจร่างกายผู้บริหารเมืองทองต้องคิดหนักว่าจะเซ็นสัญญาหรือไม่ ความเคลื่อนไหวหลังการตรวจร่างกายของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้ทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพจากการส่งตัวมาของเมืองทองยูไนเต็ดเพื่อดูสภาพร่างกายก่อนตัดสินใจว่าจะเซ็นหรือไม่นั้น ล่าสุดจากการรายงานของเพจบีบางปะกงเปิดเผยว่า สภาพร่างกายของธนวัฒน์ไม่มีอาการบาดเจ็บติดตัวแล้วแต่ยังมีระดับความฟิตที่ไม่เพียงพอต่อการลงสนามในตอนนี้โดยต้องใช้เวลาอีกสักพักจึงจะกลับมา 100% โดยผลตรวจดังกล่าวทำให้เมืองทองต้องชั่งใจว่าจะตัดสินใจอย่างไร จะเลือกเซ็นสัญญาให้เจ้าตัวย้ายมาเรียกความฟิตกับทีมหรือไม่หรือจะเลือกเซโนไม่เซ็นสัญญาแฟนบอลกิเลนผยองต้องติดตามกันต่อไป เชียงรายประกาศแยกทางจ๊อบโชติพัฒน์ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกไทยลีกประกาศแยกทางกับโชติพัฒน์พุ่มแก้วหลังสโมสรและนักเตะบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยกเลิกสัญญา ตัวรุกริมเส้นผลผลิตจากอะคาเดมี่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดก้าวขึ้นมาเล่นให้กับกวางซงชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2015 ด้วยทักษะและความเร็วโชติพัฒน์กลายเป็นกำลังสำคัญในเกมรุกของทีมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตลอด7ฤดูกาลในสีเสื้อลีโอเชียงรายยูไนเต็ดโชติพัฒน์ทำสถิติและคว้าถ้วยรางวัลมากมาย ลงสนามให้ต้นสังกัด 114 นัดซัดไป 16 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ ไมนาวีปล่อยวิวพรพิรุณกลับบัณฑิตเอเชีย ไหมธนีการชื่นชมสู้ด้วยตัวเอง สโมสรไมนาวีเซนไดเลดี้ทีมสโมสรหญิงชั้นนำในลีกสูงสุดญี่ปุ่นแถลงปล่อยพรพิรุณพิลาวันกลับไปยังสโมสรบัณฑิตเอเชียสโมสรต้นสังกัดเดิมเรียบร้อย โดยวิวกล่าวว่า ฤดูกาลที่แล้วลงเล่นให้กับไมนาวีเซนไดเลดี้ รู้สึกขอบคุณเจ้าหน้าที่สโมสรและเพื่อนร่วมทีมมากๆสำหรับความช่วยเหลือของพวกเขาทุกคน ยังเป็นประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับฉันที่มีกองเชียร์คอยให้กำลังใจ หวังว่าจะได้เล่นที่ไมนาวีเซนไดอีกครั้งในสักวันหนึ่ง ฉันกำลังรอดูพัฒนาการของสโมสรอยู่เสมอ ขณะที่ธนีการแดงดาแข้งสาวเพื่อนร่วมทีมชาติไทยออกมากำลังใจด้วยการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า วิวทำดีที่สุดแล้วอยู่แบบไม่มีล่ามสู้ทั้งในและนอกสนามเรียนรู้พัฒนาจนพูดภาษาญี่ปุ่นได้พิสูจน์ตัวเองจนเพื่อนๆยอมรับสักวันโอกาสมันจะเป็นของวิวนะ สำหรับผลงานของน้องวิวพรพิรุณย้ายจากบัณฑิตเอเชียไปเล่นในลีกฟุตบอลหญิงสูงสุดของญี่ปุ่นวีลีก กับทีมไมนาวีเซนไดเลดี้โดยได้รับโอกาสลงเล่นในเกมลีก2เกมและฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่น2นัด เปโตวิชพูดถึงเจ้าเช็คหลังทำผลงานแจ่มกับซัปโปโร มิไฮโรเปโตวิชกุนซือของคอนซาโดเรซัปโปโรกล่าวถึงลูกทีมอย่างสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยที่กำลังสร้างผลงานดีวันดีคืนหลังกระทุ้งในลีกไปแล้ว3เม็ดจากการลงเล่นเป็นตัวจริงใน3นัดหลังสุด ยอมรับว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆสามารถตอบโจทย์ของทีมได้เป็นอย่างดี กุนซือชาวเซิร์ฟวัย65กล่าวหลังนำทีมบุกไปพ่ายอาวิสฟาฟูโอกะ1-2 ในศึก J1 เมื่อนัดที่ 20 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังถูกนักข่าวถามถึงฟอร์มการเล่นของสุภโชคว่าโค้ชมีความคิดเห็นยังไงบ้าง เขาถือเป็นผู้เล่นที่มีพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆเขาสามารถลงตอบโจทย์ของทีมได้เป็นอย่างดี แม้ช่วงแรกจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลลีกญี่ปุ่นเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากในตอนนี้ ทีมของเรามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน สุภโชคสามารถคว้าโอกาสที่ได้รับทำผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากนี้ผมหวังว่าเขาจะได้ลงช่วยทีมต่อไปเรื่อยๆ ท่านี้ผลงานของซัปโปโรถือค่อนข้างสวนทางกับผลงานของสุภโชคหลังไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันแล้ว โดยเสมอ2แพ้2อันดับร่วงลงมาอยู่อันดับ10ของตาราง แข่ง20นัดชนะ7เสมอ6แพ้7มี27คะแนน โดยนัดต่อไปคอนซาโดเรซัปโปโรจะเปิดบ้านพบกับ แวสปาโอบิตะทีมดิวิชั่น4ในศึกเอ็มเพอเรอร์คัพ 2023 รอบ 3 ในวันพุธที่ 12 กรกฎาคมนี้ ฉลามชลเปิดตัวยานิกโบเน่แข่งระดับลีกเดอร์ฝรั่งเศสร่วมทัพ ชลบุรี FC ทีมแกร่งแห่งศึกไทยลีกเปิดตัวยานิกโบเน่ปากันหลังจอมแกร่งฝรั่งเศสเชื้อสายแคเมรูนจาก USL ดันเคิร์กทีมในระดับลีกเดอร์ของฝรั่งเศสย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการ ปากันหลังวัย 30 จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งภายใต้การคุมทัพของมากุโตะเทกุระโมริกูซือใหญ่ชาวญี่ปุ่นเพื่อเตรียมลุยศึกในฤดูกาลหน้า โบเน่ได้ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อย ก่อนจะเดินทางมาเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 33 ลงเล่นตลอดการแข่งขันในฤดูกาลหน้า และเป็นนักเตะใหม่รายที่ 8 ของฉลามชล ต่อจากเบนจามินเดวิดอีชานดงภูเก็ตเฟื่องคอนแพทริกเดโตวิลเลียนลิล่าสุภวัฒน์โยคากุลและมูริโลเฟตัส สำหรับยานิกโบเน่เริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับอาเปจัสในแคเมรูนก่อนย้ายไปเล่นในฝรั่งเศสกับสโมสรกองในปี 2011 ต่อด้วยเฟชูเซนลาฟชาโตรูและ USL ดันเคิร์กเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ผ่านการลงสนามแบบต่อเนื่อง 9 ฤดูกาล 343 นัด ซัดไป 14 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ สายข่าววงในเผยเมืองทองเต็งแชมป์ไทยลีกอันดับที่เท่าไหร่ ฤดูกาลหน้าสะเทือนวงการฟุตบอลไทยของจริง เมืองทองร่วงหนัก บีจีปทุมถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ หลังบีจีเปิดตัวแนวรุกกัปตันทีมชาติไทยจากคาวาซากิฟอนตาเล่ ตามเรื่องอันดับ 2 ทัพฉลามชนที่นำโดยกุนซือระดับปรมาจารย์ระดับประเทศญี่ปุ่นมาโกโตะเทกุระมุริ อันดับ 3 การท่าเรือ FC ของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำที่มีการเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ส่วนบุรีรัมย์แชมป์เก่าร่วงลงมาอยู่อันดับ 4 ที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลหน้า ตามมาด้วยทรูแบงคอกยูไนเต็ด แต่ที่น่าเป็นห่วงคือเมืองทองยูไนเต็ด ทีมที่ตั้งความหวังจะเบียดแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ในช่วงรอบหลายปีที่ผ่านมา กลับร่วงไปรั้งอันดับ 6 ทีมคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาล 2023 ชมฟอร์มสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยยืนตัวจริงบุกถิ่นอาวิสปาฟุกุโอกะเป็นไงไปชม สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยถูกมิชามิเฮโรเปโตวิชส่งลงสนามเป็น 11 ตัวจริงต่อเนื่องบนศึกเจลีกเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกัน ในเกมที่ซัปโปโร ออกไปเยือนถิ่นอาวิสปาฟุกุโอกะณสนามเบสเดนกิสเตเดียม ก่อนสุภโชคจะยิงประตูพาต้นสังกัดขึ้นนำไปก่อน 1-0 นาทีที่ 31 ลีลาการเล่นของสุภโชคในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างไปชม สื่อนอกตัดเกรดสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทย ยิงใส่ทีมญี่ปุ่นอาวิสปาฟุกุโอกะ สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยถูกมิโรเปโตวิชเซอร์ไพรส์อย่างมากส่งลง 11 ตัวจริง บนศึกเจลีกลีกสูงสุดญี่ปุ่นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 ในฤดูกาลนี้ โดยเกมนี้เจ้าเช็คมีเวลาในสนามเกือบเต็มเกมที่ 82 นาที มีโอกาสลุ้นจบสกอร์หลายครั้งและเป็นผู้ซัดประตูโทนให้กับคอนซะบุกไปนำฟุกุโอกะ สื่อนอกได้ตัดเกรดให้กับสุภโชคสารชาติในเกมนี้ที่ 8.1 คะแนนซึ่งเป็นคะแนนมากที่สุดของเกม โวโรโซเปิดใจหลังย้ายซบกวางซงมหาภัยเชื่อทีมมีดีพอลุ้นแชมป์ ฟิลิปเป้ โวโรโซกองหน้าแซมบ้าสมาชิกใหม่ป้ายแดงที่ย้ายมาร่วมทัพกวางซงมหาภัย มองว่าสโมสรมีความแข็งแกร่งพอที่จะท้าชิงแชมป์กับสโมสรอื่น ศูนย์หน้าบราซิเลียนวัย 29 เข้ามาร่วมทัพลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในโควต้าต่างชาติให้สัมภาษณ์ผ่านไลฟ์สดวันครบรอบ 11 ปีลีโอเชียงรายสเตเดียมว่า ผมเล่นฟุตบอลในประเทศไทยมา 4 ปี ผมเฝ้ารอโอกาสแบบนี้มาตลอดโอกาสครั้งนี้กับลีโอเชียงรายจึงสำคัญมากสำหรับผม ฤดูกาลที่จะถึงนี้สำคัญกับเรามากตอนนี้ผมขอมีสมาธิกับปัจจุบัน การแข่งขันในไทยลีกนั้นสูงแต่ด้วยคุณภาพของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเราก็มีโอกาสคว้าแชมป์สูงเช่นกัน สำหรับโวโรโซเริ่มต้นค้าแข้งในบ้านเกิดกับทีมปารานา U18 และคาโบฟิเอนเซ่ จากนั้นบินลัดฟ้า ข้ามสู่ยุโรปไปค้าแข้งกับสปอร์ติ้งจูเนวิล FC และฟามาลิเซล เอดีโนกูเอเรนเซ่ ปอร์โตเดอีฟ เบนฟิก้าคาสเตลโลบลานโก และเบียเรอัล ส่วนเส้นทางการค้าแข้งในไทย หลังจากย้ายมาร่วมทัพขอนแก่น FC มหาสารคาม SBT FC และยังสิงห์หาดใหญ่ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุด ก่อนจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของลีโอเชียงราย เตรียมสู้ศึกในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง